สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านอาจารย์ทุกท่าน ดิฉันนางสาว Kanyamas Lojananon รหัสนักศึกษา 2403140030 วันนี้จะขอนำเสนอ Business Plan นะคะ ในหัวข้อ Matcha and Me Specialty Tea House ค่ะ Matcha and Me Specialty Tea House นะคะ เกิดจากความชอบแล้วก็ความหลงใหลในการดื่มมัทฉะนะคะ ตัวนักศึกษาเองนะคะ ชงมัทฉะดื่มเองที่บ้านเป็นประจำนะคะ รวมถึงตระเวนหาร้านมัทฉะที่เป็น Specialty Tea นะคะ ทั้งในกรุงเทพ หรือเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ ก็จะได้ลิ้มลองนะคะ รสชาติของมัทฉะที่หลากหลายนะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละชนิดนะคะ จึงเกิดเป็นไอเดียธุรกิจนะคะ ที่อยากจะจัดตั้งนะคะ ร้านมัทฉะนะคะ ขนาดเล็กๆนะคะ ที่คุณภาพพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ บวกกับกระแสโลกในปัจจุบันนี้เลยนะคะ ที่ว่าคนนิยมดื่มมัทฉะเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ทั้งในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่รักสุขภาพนะคะ เนื่องด้วยตัวมัทฉะเองนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก จึงเป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบันนะคะ ร้าน Specialty Tea House ของเรานะคะ จะตกแต่งร้านเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากับความชอบในปัจจุบันนะคะ ที่ชอบบรรยากาศร้านญี่ปุ่นมินิมอลนะคะ รวมถึงที่สำคัญเลยวัตถุดิบเรานะคะ คัดสรรมัทฉะ ceremonial grade ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อให้รสชาติมีความกลมกล่อมมีเอกลักษณ์และมีความอูมามินะคะ เราอยากจะสร้างประสบการณ์ดื่มมัทฉะแท้คุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ ตัวร้าน Matcha and Me Specialty Tea House นะคะ เราตั้งอยู่บริเวณย่านราชพฤกษ์นะคะ เราจึงจะแบ่ง customer segment ออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่ 1 เลยก็คือจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่ชื่นชอบดื่มชาเขียวมัทฉะเป็นประจำนะคะ เกรดคุณภาพด้วยนะคะ แล้วก็ชอบใช้บริการคาเฟ่ค่ะ 2 นะคะ เป็นกลุ่มผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนนานาชาติที่อยู่รอบๆย่านราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ย่านราชพฤกษ์นะคะ เช่นกลุ่มครอบครัวนะคะ ในหมู่บ้านจัดสรรที่กระจายตัวอยู่บริเวณรอบย่านราชพฤกษ์ค่ะ vision ของทางร้านนะคะ จิบมัทฉะแท้ๆ สัมผัสความสงบของใจในทุกจังหวะของชีวิตค่ะ Matcha and Me เชื่อในพลังของชาเขียวมัทฉะนะคะ ไม่เพียงเติมพลังกายแต่ยังเติมพลังใจและความสงบให้แก่ผู้บริโภคด้วยค่ะ เราตั้งใจคัดสรรมัทฉะคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นเพื่อให้ทุกถ้วยเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะ ในส่วนของ mission นะคะ Matcha and Me เนี่ยเกิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่เล็กๆ ให้ผู้คนได้หยุดพักนะคะ เติมพลังใจผ่านมัทฉะคุณภาพนะคะ ทางร้านตั้งใจคัดสรรคุณภาพพรีเมียมของมัทฉะส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นถึงมือผู้บริโภคค่ะ ในส่วนของ goal นะคะ เราตั้ง goal ไว้ 2 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เราจะสร้างยอดขายให้เติบโตมากกว่า 20% ภายในระยะเวลา 1 ปีนะคะ และก็ 2 เราจะมีสาขาหลักในเมืองใหญ่นะคะ 3-5 แห่งภายในระยะเวลา 5 ปีค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของ Business Canvas หรือแบบจำลองธุรกิจนะคะ ส่วนที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของ Key Partner นะคะ เราได้มีการทำการค้นคว้าข้อมูลนะคะว่าจะติดต่อซัพพลายเออร์เจ้าไหนนะคะที่จะเป็นผู้นำเข้าผงมัทฉะจากญี่ปุ่นให้เรานะคะ ซึ่งเราจากที่เราทำการค้นหาเนี่ยนะคะ พบอยู่2ซัพพลายเออร์ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือมัทฉะสุกิแล้วก็โมโมมัทฉะที่ตอบโจทย์กับทางร้านของเรานะคะ เพราะเป็นมัทฉะเกรด ceremonial grade นะคะที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ ในราคาที่ reasonable นะคะ สามารถที่จะมาทำการ เป็น Key Partner ของเราได้นะคะ ในส่วนของ Key Activity นะคะ เราก็จะทำการผลิตเครื่องดื่มเบเกอรี่นะคะ homemade ที่คาเฟ่ของเราเองเลยนะคะ เพื่อความสดใหม่นะคะ มีการทำการตลาดการสร้างแบรนด์อย่างต่อเนื่องนะคะ ใน part ของ value proposition นะคะ แน่นอนเลยในเรื่องของวัตถุดิบเราคงคอนเซ็ปต์ได้ว่าเราใช้มัทฉะแท้เกรด ceremonial จากญี่ปุ่นนะคะ รวมถึงเราจะมีเมนูหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น low sugar plant based นะคะ รวมถึงเมนูสำหรับเด็กที่ตอบโจทย์กับcustomer segment นะคะ ที่เป็นเด็กในโรงเรียนนานาชาติรอบๆ ย่านราชพฤกษ์นะคะ ในส่วนของ customer relationship นะคะ อันนี้เราก็ให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้บริการเนี่ยนะคะ ให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นกันเองกับลูกค้านะคะ เราก็จะมีการจัดทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าคนสำคัญของเราค่ะ ในส่วนของ customer segment นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ เรา แบ่ง segment เป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่ม 1 ก็คือผู้ที่ชื่นชอบการดื่ม มัทฉะเกรดคุณภาพนะคะ 2 กลุ่มผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ โรงเรียนนานาชาติ ย่านราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็ 3 กลุ่มคนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะ เช่นในหมู่บ้านจัดสรรต่างๆ ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะ กลุ่มคนรักสุขภาพนะคะ กลุ่มที่คนที่ทำงานในพื้นที่นั้นๆนะคะ ในส่วนของ Key Resource นะคะ เราก็จะเน้นในส่วนของทั้งพนักงานนะคะ ที่อบรมมาอย่างดีนะคะ เพื่อตอบโจทย์นะคะ การชงมัทฉะด้วยนะคะ แล้วก็ในการให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะ รวมถึงอุปกรณ์ของทางร้าน แล้วก็เครื่องชงตีชงต่างๆนะคะ เราคัดสรรคุณภาพดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Channel นะคะ ถ้า Channel ในการโปรโมทเนี่ย ก็จะเป็นทุกช่องทางดิจิตอลเลยนะคะ Instagram TikTok Facebook นะคะ เพื่อเพิ่มการมองเห็นของทางร้านให้กับผู้บริโภคนะคะ ในส่วนของการซื้อนะคะ Revenue Stream เนี่ย แล้วก็ซื้อได้ทั้งเครื่องดื่มในร้านนะคะ มารับประทานในร้านนะคะ หรือว่าผ่านทาง Delivery นะคะ ช่องทาง Delivery ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Line Man นะคะ เป็น Grab หรือการสั่งผ่าน Line OA ก็ได้เช่นกันค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างหน้าตาเครื่องดื่มนะคะ Signature เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของ Pure Matcha นะคะ Signature Matcha Latte นะคะ Covis Matcha Latte Ice Game Matcha Latte Matcha Yuzu Sparkling Matcha Coconut Matcha Espresso Fusion นะคะ รวมถึง Special Menu นะคะ อย่างซากุระมัทฉะนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะคะ ให้กับผู้บริโภคค่ะ ราคาที่เราตั้งนะคะ ในกลุ่มของมัทฉะทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะตั้งราคาที่เข้าถึงได้โดยเริ่มต้นจาก Pure มัทฉะที่ 110 บาทนะคะ ไปจนถึง 150 บาท ในกลุ่มของมัทฉะ coconut นะคะ มัทฉะ เอสเปรสโซ่ฟิวชั่นนะคะ ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าถึงได้นะคะ เมื่อเทียบกับร้านอื่นๆนะคะ ที่เป็นเกรดคุณภาพเดียวกันค่ะ ในส่วนของเบเกอรี่นะคะเราก็จะทำ homemade เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมัทฉะพานาคอตต้ามัทฉะวาราบิโมจินะคะซึ่งตัววาราบิโมจิเนี่ยก็จะเป็นตัวชูโรงของทางร้านเลยนะคะเพราะว่าเรานำเข้าแป้งวาราบินะคะโมจิจากญี่ปุ่นเลยจะให้ความเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็ความอร่อยแตกต่างจากร้านอื่นแน่นอนค่ะแล้วก็มีในส่วนของมัทฉะ blackberryชีสเค้กนะคะดังโงะมัทฉะ red bean โนรายากินะคะนอกจากนั้นนะคะตัวขนมเนี่ยเราก็จะเป็นเมนูพิเศษนะคะที่เด็กๆทานได้นะคะก็คือจะลดปริมาณในส่วนของมัทฉะลงนะคะให้ เด็กนะคะที่อยากจะทานมัทฉะนะคะยังสามารถทานได้ในคาเฟอีนปริมาณน้อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเพื่อตอบโจทย์ customer segment นะคะที่มีเด็กจากโรงเรียนนานาชาติอยู่รอบๆบริเวณร้านค่ะ ค่ะถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ PESTEL Analysis นะคะ part แรกนะคะก็คือในเรื่องของการเมืองนะคะ political เนี่ยเรามองว่าผลกระทบเนี่ยค่อนข้างอยู่ที่ในเกณฑ์ต่ำถึงปานกลางนะคะปัจจุบันนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะมี policy นะคะที่สนับสนุนธุรกิจ SME นะคะเพื่อช่วยผลักดันนะคะธุรกิจขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารธุรกิจแฟชั่นรวมถึง soft power ที่เรากำลังนำเสนอนะคะว่าทำต่างๆเนี่ยก็สอดคล้องกับทางร้านคาเฟ่มัทฉะโดยตรงเลยนะคะเราก็เลยมองว่า ตรงนี้นะคะก็มีผลกระทบค่อนข้างต่ำนะคะไม่ได้ผลกระทบสูงมากกับทางร้านนะคะ part ที่2ก็คือในส่วนของเศรษฐกิจนะคะ economic เนี่ยเรามองว่าค่อนข้างมีผลกระทบสูงเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยนะคะมีความท้าทายสูงนะคะทั้งอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องรวมถึงภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะทำให้ผู้บริโภคนะคะก็ค่อนข้างที่จะ เน้นการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังก็อาจจะส่งผลต่อการบริโภคนะคะกลุ่มพวกตามคาเฟ่หรือว่าอาหารและเครื่องดื่มที่มีราคาสูงเล็กน้อยนะคะก็จะส่งผลกระทบอยู่นะคะในส่วนนี้นะคะข้อที่3ก็คือในเรื่องของสังคมนะคะ social environment เนี่ยเราก็มองว่าผลกระทบเนี่ยอยู่ที่ปานกลางถึงสูงนะคะเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่นะคะให้ความสำคัญกับสุขภาพเนาะนะคะเพราะฉะนั้นตัวเครื่องดื่มมัทฉะเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยกับเทรนด์ปัจจุบันนะคะที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพนะคะรวมถึงคนในปัจจุบันเนี่ยนะคะชอบการออกไปถ่ายรูปนะคะกับสถานที่สวยๆนะคะและทางนั้นเราก็มีการตกแต่งสถานที่เนี่ยสไตล์มินิมอลญี่ปุ่นนะคะที่ตอบโจทย์กับความชอบแล้วก็ความต้องการของคนยุคปัจจุบันนะคะอันนี้ก็เลยมองว่าเป็นผลกระทบที่ดีนะคะกับทางร้านของเรานะคะ ข้อที่4ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะอันนี้มีผลกระทบสูงเลยนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันนะคะทั้งในด้านการสั่งอาหารนะคะผ่านแอป Delivery นะคะการจ่ายเงินแบบไร้เงินสดหรือการตัดสินใจซื้อนะคะผ่านรีวิวในโซเชียลมีเดียเราเลยมองว่าเราจะนำเทคโนโลยีเนี่ยนะคะเข้ามาเจาะกลุ่มลูกค้าโดยตรงเลยนะคะเพื่อเพิ่มการมองเห็นแล้วก็เพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับทางแบรนด์ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ environmental environment นะคะเรามองว่าผลกระทบเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะคือในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะกระแสรักโลกนะคะกระแส sustainability ความยั่งยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่คนปัจจุบันให้ความสำคัญและความสนใจมากๆนะคะเราเลยมองว่าเราจะประยุกต์โดยการที่ว่าบรรจุภัณฑ์ของทางร้านเนี่ยนะคะไม่ควรจะเป็นพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะควรจะเป็นอุปกรณ์ที่วัสดุที่ย่อยสลายได้ไม่ว่าจะเป็นชานอ้อยหรือกระดาษเนี่ยนะคะเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์นะคะก็จะมีผลกระทบด้วยเช่นกันทำให้ลูกค้าเนี่ยมองภาพลักษณ์ของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะก็อาจจะเพิ่ม ผู้บริโภคได้เช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายก็คือในเรื่องของด้านกฎหมายนะคะ legal เรามองว่ามีผลกระทบอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะเพราะจริงๆแล้วในส่วนของร้านคาเฟ่ต่างๆเนี่ยก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะคะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหารรวมถึงกฎหมายแรงงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยมองว่าเราก็จะ follow ตาม rule อยู่แล้วนะคะทั้งเรื่องของด้านกฎหมายแรงงานด้านกฎหมายธุรกิจอาหารนะคะก็น่าจะทำให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ ถัดไปนะคะก็จะวิเคราะห์ในส่วนของสภาพแวดล้อมอุตสาหกรรมนะคะหรือ Five Force Model นะคะข้อที่1เลยในเรื่องของการเข้าถึงนะคะการแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะเรามองว่าสูงมากเลยเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะร้านมัทฉะเนี่ยเปิดตัวมากเลยนะคะกระจายตัวอยู่ทั้งทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะคะไม่ว่าจะทั้งแบบแบรนด์ที่เป็น chain นะคะแล้วก็ร้าน Specialty Tea House นะคะการแข่งขันราคาโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยแข่งขันกันสูงมากนะคะแล้วก็โซเชียลมีเดียก็ทำให้เกิดการแข่งขันด้านการตลาดที่สูงมากเช่นเดียวกันค่ะ ในข้อที่2นะคะเรื่องของอำนาจการต่อรองของลูกค้านะคะทางเราก็ประเมินว่าอยู่ในเกณฑ์สูงเลยนะคะเพราะว่าในย่านราชพฤกษ์เนี่ยนะคะมีทางเลือกหลากหลายทั้งร้านกาแฟคาเฟ่มัทฉะคาเฟ่ healthy หรือคาเฟ่ทางเลือกอื่นๆนะคะลูกค้าและรวมถึงลูกค้าเนี่ยมีความรู้มากขึ้นในเรื่องของมัทฉะเขาสามารถที่จะ รับทราบถึงรสชาติที่แบบอันนี้ ceremonial grade ไหมหรือว่า culinary grade นะคะซึ่งอันเนี้ย ค่อนข้างมีผลกระทบนะคะต่อทางร้านสูงถ้าทางเราเนี่ยไม่สามารถทำให้เกิดรสชาติที่แตกต่างหรือว่าเกรดพรีเมียมจริงๆก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะคะหันเหไปบริโภคคาเฟ่อื่นๆนะคะ3ก็คือในเรื่องของอำนาจของผู้ขายวัตถุดิบนะคะซัพพลายเออร์เราก็มองว่าปานกลางถึงสูงเช่นกันเพราะว่าจริงๆผงมัทฉะเกรดดีเนี่ยไม่ได้มีแหล่งในไทยใช่ไหมคะต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นทำให้ซัพพลายเออร์เนี่ยที่นำเข้าเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงนะคะรวมถึงค่าขนส่งนะคะต้นทุนนะคะแล้วก็ เรื่องของความผันผวนของค่าเงินนะคะค่าเงินเยนเนี่ยก็จะทำให้ส่งผลต่อต้นทุนโดยตรงนะคะแล้วก็ส่งผลต่อ margin ของทางร้านด้วยนะคะ ถัดไปก็คือในเรื่องของภัยจากสินค้าทดแทนนะคะเราก็ประเมินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสินค้าทดแทนจำนวนมากเลยไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาไทยสมูทตี้ต่างๆนะคะซึ่งถ้าหากมัทฉะเราเนี่ยไม่ได้สร้างภาพลักษณ์ที่มันแตกต่างไม่ได้สร้างรสชาติหรือความพิเศษที่มันแตกต่างนะคะก็อาจจะมีผลกระทบเลยจากภัยจากสินค้าทดแทนอื่นๆนะคะสุดท้ายก็คือในเรื่องของผู้เล่นใหม่เข้าสู่ตลาดอันนี้เรามองว่า ค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพราะว่าอุตสาหกรรมคาเฟ่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ดึงดูดผู้ประกอบการรายใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในตลาดเป็นจำนวนมากนะคะ บวกกับเงินทุนในการเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะ โดยเฉพาะร้านขนาดเล็กหรือแบบสร้างเป็น pop up store หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเช่นกันในการที่จะมีผู้เล่นใหม่เข้าสู่ตลาดค่ะ การวิเคราะห์คู่แข่งนะคะ ทางร้านนะคะวิเคราะห์คู่แข่งนะคะ ด้วยใช้เกณฑ์ quality กับ price นะคะ ซึ่งตัวร้าน Matcha and Me นะคะ เราจะอยู่ใน position ที่อยู่ในกลุ่ม high quality นะคะ แต่ในราคาที่ reasonable ค่อนข้างเข้าถึงได้นะคะ ก็คืออยู่จริงๆอ่ะคุณภาพเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัว MGCH แล้วก็ Peace Oriental Tea House เลยนะคะ แต่ราคาเราพยายามทำลงมาให้เข้าถึงได้นะคะ แต่ในกลุ่มของโคโยนะคะ อันนี้จะเป็นร้านที่อยู่ในย่านราชพฤกษ์เลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็มีคุณภาพที่สูงเช่นกันนะคะ แล้วก็ราคาสูงเช่นกัน เราเลยพยายามที่จะทำราคาเนี่ยให้ลดลงมานะคะ เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งแล้วก็เข้าสู่ผู้บริโภคได้ในกลุ่ม target ของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็น SWOT analysis นะคะ เรามองในส่วนของ strength ที่เป็นจุดแข็งของเราแน่นอนเลยในเรื่องของวัตถุดิบ เราใช้ผงมัทฉะเกรดพรีเมียมนะคะ เป็น ceremonial grade จากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะ แล้วก็เรามีเมนูมัทฉะที่หลากหลายนะคะ ทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีเมนูเฉพาะสำหรับเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของทำเลนะคะทำเลดีเลยนะคะ ใกล้หมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติที่มีกำลังซื้อสูงนะคะ ในส่วนของ weakness นะคะ จุดอ่อนเรามองว่าในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบสูงนะคะ เนื่องจากเราต้องทำการนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ และทางร้านเราก็เป็นร้านเปิดใหม่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างแบรนด์นะคะ ในส่วนของ opportunity นะคะ เรามองว่าเป็นโอกาสมากๆนะตอนนี้ของการทำตลาดมัทฉะนะคะ เพราะว่ากระแสรักสุขภาพนะคะกำลังมาแรงทำให้ผู้คนสนใจในการดื่มมัทฉะในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโซเชียลมีเดียตอนนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะในหมู่ทั้งวัยรุ่นนะคะวัยผู้ใหญ่ เราก็มองว่าถ้าเราสามารถทำช่องทางออนไลน์เนี่ยให้เติบโตเนี่ยก็สามารถทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักได้เช่นเดียวกันค่ะ ใน part ของ threat นะคะ เรามองว่ามัทฉะเนี่ยนะคะมีคู่แข่งตลาดสูงมากนะคะ ทั้งหนึ่งร้านมัทฉะเองรวมถึงคาเฟ่ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคณปัจจุบันเปลี่ยนค่อนข้างเร็วเลยนะคะ เราต้องมีการปรับตัวตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยสูง เนื่องจากว่าเขามีตัวเลือกเยอะเนาะเขาสามารถที่จะไปร้านนี้ไปร้านนั้นได้นะคะ โดยถ้าเราไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพนะคะหรือการบริการเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเสี่ยงนะคะที่ลูกค้าที่สามารถที่จะไปในบริโภคในทางเลือกอื่นๆได้เช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในเรื่องของแผนการตลาดนะคะ Marketing Objective ของทางร้านนะคะ เราอยากจะสร้างการเติบโตให้กับแบรนด์ Matcha and Me ทั้งในด้านของยอดขายนะคะ การรับรู้ในตลาดนะคะ แล้วก็การรักษาฐานลูกค้าเดิมอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเรามี 3 เป้าหมายหลักด้วยกันนะคะ เป้าหมายที่1นะคะในเรื่องของการขยายการรับรู้แบรนด์นะคะ เพิ่มขึ้น 50% ภายใน 12 เดือนในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ เป้าหมายที่ 2 คือเพิ่มจำนวนลูกค้าใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มลูกค้าใหม่เฉลี่ย 20% ต่อไตรมาสนะคะ แล้วก็เป้าหมายที่ 3 ก็คือรักษาลูกค้าเดิมให้กลับมาใช้บริการซ้ำอย่างน้อย 40% ภายใน 6 เดือนค่ะ หลังจากที่เรามีการทำ survey นะคะสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมายของเราทั้งหมดนะคะเราก็เลยนำบทสัมภาษณ์นี้นะคะมาวิเคราะห์แล้วก็มาคิด strategy นะคะผ่าน strategy ทั้ง 7P ด้วยกันนะคะ marketing mix นะคะเริ่มที่ product strategy นะคะแน่นอนเลยอันนี้เราคงคุณภาพในเรื่องของผงมัทฉะแท้นำเข้าจากญี่ปุ่น ต้องขอเป็นเกรด ceremonial grade เกรดพรีเมียมแน่นอน เพื่อที่จะคงคุณภาพนะคะให้กับผู้บริโภคของเรา 2 เรามีการพัฒนาเมนูอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิสมัทฉะลาเต้นะคะมัทฉะยูสุ sparkling นะคะแล้วก็ยังสร้างเมนู limited edition รายเดือนเพื่อดึงดูดลูกค้าประจำนะคะ ให้ยังคงที่ให้ความสนใจมาบริโภคที่ร้านมัทฉะของเรานะคะ รวมถึงขนมนะคะ เรามีทั้งแบบธรรมดาแบบ plant-based แบบ gluten free แล้วก็สูตรเฉพาะของเด็กที่สามารถทานได้นะคะนอกเหนือจากนั้นยังมีชุดของขวัญมัทฉะ gift set นะคะที่ นอกจากมาบริโภคในร้านแล้วนะคะ ก็ยังมีของขวัญนะคะ เพื่อให้กับคนที่ลูกค้ารักด้วยนะคะ ก็เป็นการขยายแบรนด์ต่อเนื่องไปค่ะ ในส่วนของ price strategy นะคะร้านมัทฉะแอนมีอย่างที่เราแจ้งไปเลย เราเลือกใช้กลยุทธ์ราคาที่เข้าถึงได้นะคะ เป็นมัทฉะพรีเมียมที่เข้าถึงได้นะคะ เป็นการตั้งราคาเพื่อ แข่งกับคู่แข่งที่อยู่ในย่านเดียวกันที่เขาเก็บมัทฉะใกล้ๆกับเรา แต่เราลดราคาลงมานะคะ เพื่อเรียกลูกค้านะคะที่อยู่ในย่านนี้นะคะ ให้เข้ามาลองลิ้มลองนะคะ มัทฉะคุณภาพจากร้านเราค่ะ เราก็ยังมีการทำโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าประจำไม่ว่าจะเป็น Happy Hour นะคะ ซื้อ2 drink นะคะ แถม1 snack นะคะ เพื่อเป็น strategy ที่จะดึงลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ให้มาลองลิ้มลองมัทฉะที่ร้านของเรานะคะ ในส่วนของ Place Strategy นะคะ เราเนี่ยเปิดร้านในโซนราชพฤกษ์นะคะ ก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติและหมู่บ้านจัดสรรที่มีกำลังซื้อสูงนะคะ เราออกแบบร้านให้ตอบโจทย์นะคะ กับหลาย ๆ กลุ่มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีโต๊ะทำงานนะคะ มีปลั๊กไฟ Wi-Fi สำหรับคนที่ต้องการมาทำงานนะคะ หรือว่ามีโซนนั่งพักผ่อนสำหรับกลุ่มครอบครัวนะคะ หรือผู้ปกครองที่มารอรับลูกหลานนะคะ เราขยายช่องทาง Delivery ผ่านทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grab หรือ Line Man นะคะ หรือสามารถสั่งล่วงหน้าผ่าน Line OA ได้เพื่อความสะดวกของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ Promotion Strategy นะคะ เราก็จะมีการจัดโปรโมชั่นเนี่ยต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดกิจกรรมมัทฉะเวิร์กช็อปนะคะ เช่นการสอนตีมัทฉะนะคะ เพื่อเป็นการสร้าง loyalty กับทางลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกแบบว่ามีความสนิทสนมกับทางแบรนด์นะคะ สร้างเมนูใหม่เป็นประจำนะคะ หรือว่ามีการทำรีวิวนะคะโดยอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ผ่านทุกช่องทางโซเชียลเลยนะคะ แล้วก็ช่วง soft opening เนี่ยก็จะมีการทำโปรโมชั่นเปิดร้าน เช่นซื้อ1แถม1หรือลด 50%เพื่อเป็นการเรียกลูกค้ารายใหม่เข้ามาค่ะ ถัดไปนะคะเป็นเรื่องของ people strategy นะคะ อันนี้เราสัมผัสได้เลยจากตัวเราเองที่เราใช้บริการร้านอื่นๆ รวมถึงบทสัมภาษณ์จากหลายๆคนเลย มองว่าหลายๆร้านนะคะ พนักงานนะคะ หรือบาริสต้ายังไม่ได้มีความรู้ด้านมัทฉะที่เฉพาะเจาะจงทำให้เวลาถามคำถามนะคะ ถึงตัวมัทฉะชนิดนี้ชนิดนี้ต่างกันยังไงเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้รับ คำตอบที่ถูกต้องเท่าที่ควรเราเลยมองว่าตรงนี้เป็น strategy หลักเลยที่เราจะ train อบรมพนักงานนะคะ ให้มีความรู้ด้านมัทฉะเลยนะคะ เพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้สามารถ รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะจากพนักงานได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดความประทับใจนะคะ ให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยดียิ่งขึ้นค่ะ ถัดไปก็คือในเรื่องของ process strategy นะคะ เราจะมีการออกแบบขั้นตอนบริการให้ลื่นไหลนะคะ คือมีการแยกช่องส่ง ช่องรับ ช่องชงนะคะ เพื่อให้เกิดความ smooth นะคะในการบริการลูกค้านะคะ หรือก็มีช่องทางอื่นๆ เช่นลูกค้าสามารถสั่งล่วงหน้าผ่านทาง LINE OA แล้วก็แวะรับได้นะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดซื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ physical evidence strategy นะคะอันนี้ชัดเจนเลยว่าทางร้านเราเนี่ยออกแบบให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลนะคะ ใช้สีเขียวและน้ำตาลธรรมชาติเพื่อสร้างความรู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ ให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบอบอุ่นนะคะ มีมุมถ่ายรูปที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเสื่อทานามินะคะ หรือผนังไม้ที่ให้ความ เอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆ เราก็จะออกแบบให้สื่อถึงความเป็น Matcha and Me นะคะ มีโลโก้ปั๊บในทุกๆจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะคะ เป็นห่อขนมนะคะ เป็นกระดาษรองนะคะ เพื่อสร้างความพรีเมียมให้กับทางแบรนด์ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของงบการตลาดนะคะ งบทางการตลาดเนี่ยนะคะ เรามองรวมๆทั้งหมดเนี่ย5หัวข้อด้วยกันนะคะ ที่เราจะทำงบทางการตลาดนะคะ รวมๆแล้วทั้งปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทนะคะ part แรกจะเป็น part ในเรื่องของ advertising นะคะ เราจะมีการยิง ad Facebook Instagram นะคะ boost post ต่างๆ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ ประมาณ 12 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็จะมีการโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย sales promotion ต่างๆ คูปองลดราคาของขวัญวันเกิดให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้า VIP นะคะ หรือโปรโมชั่นพิเศษประจำเดือนต่างๆนะคะ ส่วนที่ 3 นะคะ เราก็คิดถึงงบการตลาดที่เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะ การกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น soft launch นะคะ แจกฟรี 100 แก้วนะคะ หรือว่ามีเวิร์กช็อปชงชา mini event ต่างๆนะคะ หรือจะมีการทำ sampling ใน community mall ต่างๆนะคะ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาที่ร้านนะคะ ส่วนที่ 4 ก็คือการผลิตสื่อและออกแบบนะคะ ในเรื่องของ media อันเนี้ยก็จะมีการจ้าง outsource นะคะ ในการถ่ายภาพเมนูนะคะ ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ถ่าย reels นะคะ ให้มีความเป็น professional นะคะ ภาพลักษณ์ออกมาจะได้ดูมีความพรีเมียมในตัวของแบรนด์เองนะคะ สุดท้ายก็คือระบบช่องทางการขายนะคะ เราก็จะมีระบบสะสมแต้มผ่านทาง LINE OA หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่า รายปีด้วยนะคะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็ มีงบสำรองด้วยนะคะ พวกเทศกาล collaboration ต่างๆนะคะ รวมๆแล้วงบทางการตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทต่อปีค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของแผนการดำเนินงานนะคะ เราก็จัดออกมาเป็นข้อๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการ ดำเนินงานนะคะหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการจัดหาและคัดเลือกวัตถุดิบนะคะ sourcing เนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปว่าเราไป co กับตัวซัพพลายเออร์นะคะมัชชาสุกิแล้วก็โมโมมัชฉะนะคะสอนในเรื่องของการพัฒนาสูตรนะคะ แล้วก็เมนูเนี่ยทางร้านก็จะมีสูตรมัชฉะเฉพาะของทางร้านนะคะ โดย พัฒนาโดยเจ้าของเองโดยทีมบาริสต้านะคะ ออกเมนูที่มีความหลากหลายนะคะ ถัดไปก็คือในเรื่องของการดำเนินการหน้าร้านนะคะ บริการหน้าร้านเนี่ยก็ แน่นอนเลยว่าก็จะให้พนักงานเนี่ยนะคะมีความเป็นมัชฉะ specialist นะคะ ให้ข้อมูลเมนูก็แนะนำความชอบของลูกค้าแต่ละรายได้อย่างถูกต้องค่ะ ถัดไปในเรื่องของการออกแบบและการตกแต่งร้านนะคะ เราก็จะมีการวางคอนเซ็ปต์ร้านให้ชัดเจนเลยเป็นแนวมินิมอลญี่ปุ่นนะคะ ในโทนเขียวน้ำตาลนะคะ ตกแต่งด้วยไม้นะคะ ไม้ไผ่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่นนะคะ homey แต่ทันสมัยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการหลังบ้านนะคะ อันนี้เราจะใช้ระบบ POS นะคะ ที่เชื่อมต่อ กับบัญชีนะคะ แล้วก็ระบบคลังสินค้าเพื่อง่ายต่อการจัดเก็บสต็อกวัตถุดิบนะคะ แบบ FIFO ค่ะ ถัดไปในเรื่องของการทำการตลาดและสื่อสารแบรนด์นะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่เราต้องทุ่มงบการตลาดไปนะคะ เพื่อจะให้ ตัวร้านตัวแบรนด์เราเองนะคะ เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของการวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประเมินยอดขายรายสัปดาห์ รายเดือนเพื่อนำมาปรับเมนูนะคะนำ feedback จากลูกค้านะคะ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแผนผังของทางร้านนะคะ ซึ่งร้านของเราเนี่ยนะคะ จะตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์ขนาด 1 คูหานะคะ พื้นที่ประมาณ 35 ตารางเมตรนะคะ ก็จะมีการออกแบบพื้นที่ที่ใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ยังเป็นร้านขนาดเล็กนะคะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะ เราจะเน้นความเป็นระเบียบความอบอุ่นนะคะ มีบรรยากาศมินิมอลแบ่งเป็น 4 โซนด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของโซนต้อนรับนะคะ สั่งซื้อรับเครื่องดื่มนะคะ ในส่วนของโซนนั่งดื่มนะคะ 3 ในส่วนของโซนเคาน์เตอร์ ห้องครัว แล้วสุดท้ายก็คือในส่วนของโซนเก็บของด้านหลังนะคะ ค่ะในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ในการลงทุนเริ่มต้น CAPEX เนี่ยนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านถึง1ล้าน5แสนบาทนะคะ ก็จะเป็นพวกค่าตกแต่งร้านนะคะ ค่าอุปกรณ์ ค่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 700,000 นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจะไม่ต้องมีค่าก่อสร้าง เพราะว่าเป็นการเช่าคูหา แล้วก็จะมีแค่ค่าตกแต่งร้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าอื่นๆ เช่นเรื่องของค่าป้ายร้านนะคะ ค่าวัตถุดิบอะไรต่างๆ เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านถึง1ล้าน5แสนบาทนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ OPEX รายเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของค่าวัตถุดิบเป็นหลักนะคะ พวกผงมัทฉะนมน้ำเชื่อมขนมวัตถุดิบต่างๆนะคะ อยู่ที่ 50,000 ถึง 70,000 ค่าแรงพนักงานนะคะ มีพนักงานประจำ2คนนะคะ ค่าเช่าพื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 นะคะ ค่าสาธารณูปโภค ค่าการตลาดต่างๆ รวมๆแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะอยู่ที่ 130,000 ถึง 180,000 บาทค่ะ ในส่วนของแผนการจัดการนะคะ โครงสร้างความเป็นเจ้าของของธุรกิจร้านมัทฉะแอนมีเนี่ยเราจะจดทะเบียนเป็นเจ้าของคนเดียวเลยไม่มีหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งเราก็จะให้แนวคิดในการบริหารร้านก็คือเป็น Lean Start and High Efficiency เพราะเราเป็นร้านขนาดเล็ก เราก็จะมีพนักงานเพียงแค่ 2 คนนะคะ เป็นตำแหน่ง Multi Function นะคะ แล้วก็ควบคุมคุณภาพทั้งหมดดำเนินงานโดยเจ้าของร้านเองนะคะ ในส่วนของงานอื่นๆนะคะ ที่เป็นพวกการทำการตลาดหรือจัดทำออกแบบเมนูโลโก้ต่างๆ ก็จะจ้างฟรีแลนซ์เป็นครั้งต่อครั้งไปค่ะ นะคะถัดไปก็คือในเรื่องของแผนการเงิน financial plan นะคะ เงินลงทุนเริ่มต้นของกิจการเนี่ยนะคะ ในส่วนสินทรัพย์ถาวรเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 900,000 นะคะ ถึง 1 ล้านนะคะ เราก็มองว่าเราเนี่ยจะมีค่าเสื่อมนะคะค่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ที่ประมาณปีละ 100,000 บาทนะคะ เฉลี่ยไปรายเดือนประมาณเดือนละ 10,000 บาทนะคะ ในส่วนของเงินลงทุนเริ่มต้นของกิจการในส่วนของเงินทุนดำเนินการนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 140,000 บาทนะคะ ก็คือจะเป็นพวกค่าเช่าพื้นที่ วัตถุดิบเริ่มต้น ค่าบรรจุภัณฑ์นะคะ ค่าแรงของพนักงานนะคะ ค่าการตลาดต่างๆค่ะ นะคะสุดท้ายก็คือในเรื่องของงบการเงินนะคะงบการเงินนี้เราก็จะมองรายได้ตลอด 5 ปีนะคะรายได้ก็จะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉลี่ยปีที่ 1 ถึงปีที่ 2 นะคะก็จะเติบโตนะคะมากกว่าประมาณ 20% นะคะเพราะว่าเราจะมีการ ทำทุ่มงบการตลาดนะคะในการที่จะสร้างให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะหลังจากนั้นก็จะ คงการ ทำการตลาดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะทำการขยายสาขานะคะก็จะมีการเติบโตที่เฉลี่ยประมาณปีละ 5-10% นะคะซึ่งเราก็จะหักต้นทุนต่างๆค่าดำเนินการแล้วค่าเสื่อมแล้วนะคะก็จะมีกำไรต่อปีโดยประมาณนี้ค่ะ เราคำนวณออกมาแล้วนะคะจะมี payback period อยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะคะแล้วก็ค่า NPV อยู่ที่ 2,318,803 บาทนะคะซึ่งก็มากค่า NPV มากกว่า0นะคะก็แสดงว่าทางร้านเนี่ยนะคะก็น่าจะมีอัตรากำไรที่เกินกว่าที่ตั้งไว้นะคะรวมถึงค่า internal rate of return นะคะอยู่ที่ 44.55% นะคะซึ่งคิดออกมาแล้วมากกว่าค่าต้นทุนถัวเฉลี่ยนะคะ WACC ที่ทางร้านเนี่ยคิดมาของทางร้านอยู่ที่ประมาณ 7.3% นะคะก็จะมองว่าอันเนี้ยก็จะเป็นมีอัตรากำไรที่เกิน จากที่ทางร้านตั้งไว้นะคะรวมถึงว่าเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจในการลงทุนค่ะ ก็ขออนุญาตจบการรายงานนะคะ Present ในส่วนของ Business Plan Matcha and Me Specialty Tea House เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ